หลักๆเนี่ย ทุกคนก็คงพอมองเห็นภาพว่า
ค่ะ
การเคลื่อนกำลังของทหารของรัสเซียเนี่ย มาเป็น3แนวรบ แนวรบทางด้านใต้ นะมันก็จะมี แถวเมืองเคซองซึ่งเป็นเมืองที่ติดต่อกับแหลม เป็นคาบสมุทรไครเมีย
ค่ะ
แล้วก็จะมีเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อเมือง เมลิโทโพล
ค่ะ
แล้วก็เมือง มาลิอูโพอะไรประมาณเนี้ย
ชื่ออ่านค่อนข้างยากเหมือนกัน
อันนี้คือทางภาคใต้
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งคือทางฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันออกเนี่ยสังเกตดูว่า เมืองที่เคยเป็นประเด็นจังหวัดที่ว่าจะขอไม่อยู่ในรัสเซียอะไรต่ออะไรคือบริเวณที่เขาเรียกว่าภาคตะวันคือภาคตะวันออกคือเขตดอนบาสเนี่ย แล้วก็มีเมืองสองเมืองคือเมือง ดอนเนสต์ กับเมือง
ลูฮัน
ลูฮันเนี่ย สังเกตดูว่าค่อนข้างเงียบ
ค่ะ
หมายความว่าไม่มีข่าวอะไรเลย
ที่ตอนแรกไปยึดสองแคว้นนี้ก่อนเลยนะคะ
น่าจะหมายความว่าในทางการทหารเนี่ยรัสเซียคงจะเป็นฝ่าย สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ แล้วมันจะมีตรงภาคตะวันออกเหมือนกันแต่เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งอันนี้ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยอาจจะประเมินได้ว่า เมืองคาคีฟเนี่ย คงใกล้ที่จะเป็นเมืองที่กองกำลังของรัสเซียเนี่ยยึดครองได้เพราะล่าสุดนี่ตามข่าวบอกว่าเห็นรถถังแล้วก็ทหารของรัสเซียในเมืองนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ แนวรบที่สอง แนวรบข้างล่างคือทางตอนใต้แนวรบข้างบนคือทางตะวันออกกับทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ
แล้วก็แนวรบทางด้านทิศเหนืออันนี้จะเกี่ยวข้องกับเมืองหลวงเลยคือเมืองเคียฟหรือเมืองคีฟ
เคียบ
ซึ่ง ความคืบหน้าล่าสุดก็คือ มีการยิงหอออกอากาศนะที่เป็น telecom tower กลางเมือง เพื่อตัดการสื่อสารอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ มันเห็นภาพถ่ายที่เราพูดได้ฟังเมื่อวานนี้ซึ่งกองทหารที่ยกมาทั้งรถถังทั้งรถลำเลียงพลหุ้มเกราะทั้งปืนยงปืนใหญ่ที่ว่าเนี่ย มันก็ข่าวสับสนนะ
ค่ะ
ว่า ขบวนแถวยาวเท่าไหร่อันนี้ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันอยู่ใกล้กรุงเคียฟเนี่ยสักขนาดไหนจะเอาตรงไหนเป็น center แต่ว่าก็เอาเป็นว่าประมาณ อ่างทองวังน้อยอะไรแถวๆนี้ก็แล้วกันถ้าเทียบว่าเอาศูนย์กลางอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะ
ค่ะ ก็ยังไม่สามารถตีเคียฟได้แตกนะ
ก็คือมันก็ค่อยๆเขาเรียกว่า
ลุกคืบ
ลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆอันนี้เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มีการตั้งข้อสังเกตว่าการรุก ไม่ได้รวดเร็ว จะเป็นแผนของปูตินที่จะรุกแบบนี้ หรือจะเป็นเพราะการต่อต้านอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งเราก็ต้องอัปเดตกันตลอด ผมก็ตื่นเช้ามาก็ลำดับแรกเลยก็ดูว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรคืบหน้าทางด้านสถานการณ์เรื่องการสู้รบก่อน
ค่ะ
ส่วนจำนวนผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตรถถังพังไปกี่คันเครื่องบินตกไปกี่ลำแล้วพวกนี้ ประเมินไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันมาหลายทางมาก